ครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านวัชรายุ กัววงศ์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ นะครับ วันนี้ทางผมนะครับผมชื่อนรภัทร อัศววัลลภนะครับเป็นบรรณาธิการวารสารการเงินการคลังแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ สำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังครับ วันนี้ก็จะมา ขออนุญาตสอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
การท่องเที่ยวของเชียงใหม่นะครับแล้วก็จะขออนุญาตบันทึกเทปไปด้วยนะครับ
ครับผม
ในกรณีที่ อาจจะช่วยในการนำไปประชาสัมพันธ์นะครับในภายหลังหลังจากสัมภาษณ์ด้วยครับผม
ครับผม ครับยินดีครับ
ครับก่อนอื่นก็อยากจะสอบถามครับว่าตอนนี้ เกี่ยวกับข่าวของเชียงใหม่เนี่ยตอนนี้ดูเหมือนว่าเรื่องโควิดจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างขึ้นมาเป็นเรื่องแรกๆเลยที่เวลาคนพูดถึงเชียงใหม่นะครับก็ดูเหมือนว่ายอดจำนวนผู้ติดเชื้อก็น่าจะค่อนข้างจะหลายเดือนต่อเนื่องมาแล้วใช่ไหมฮะที่เริ่มมี ยอดจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นครับเห็นล่าสุดมีข่าวเรื่อง
ครับผม
ICU สนามด้วยแต่นี้ไม่ทราบว่าตอนนี้ เรื่องโควิดนี่กระทบต่อการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างครับแล้วก็การในแง่ผลกระทบการท่องเที่ยวครับผม
ฐานะของทททแล้วกัน โอเคนะครับคือเป็นสอง part เนาะถ้าเกิดถามว่ามันกระทบไหมเนี่ยมันกระทบกับประเทศไทยแหละมันคงไม่ใช่กระทบเฉพาะเชียงใหม่ละแต่เนื่องด้วยเพราะว่า จำนวนเนี่ยมันดูว่าเป็น top 5 แล้วในช่วงเนี้ยนะครับในช่วง หนึ่งอาทิตย์นะฮะที่ผ่านมานะครับก็ถามว่ากระทบไหมก็คงกระทบกับ sentiment ของนักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวนะครับแต่มันก็มีหน้าที่ของเราก็คือต้องทำข่าวเชิงบวกนะครับให้ออกไปนะครับก็ ข่าวเชิงบวกนั้นต้อง บอกว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรต้องสื่อสารไปด้วยในลักษณะที่ว่าทางจังหวัดมีความพยายามเป็นอย่างยิ่งนะครับการฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆการเทวัคซีนมาอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อสัก2อาทิตย์ที่แล้วท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่ที่เชียงใหม่นะครับเพื่อตรวจด้วยตัวท่านเองอันนี้มันก็เป็นอย่างหนึ่งที่เพิ่มความมั่นใจนะครับก็คำตอบคือกระทบไหมกระทบครับด้วยความรู้สึกแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆการที่ทำให้โควิดอยู่ในกรอบที่ควบคุมได้จริงๆซึ่งตรงนี้ทางจังหวัดก็ ยืนยันนะครับว่า ก็สามารถควบคุมได้อยู่ในจุดที่ควบคุมได้นะครับ
ครับ เกี่ยวกับ การเปิดรับนักท่องเที่ยวครับที่เริ่มขึ้นมาตั้งแต่1พฤศจิกายนนะครับที่เป็นการเปิดประเทศเนี่ย
ครับ
มีผลกับ การท่องเที่ยวของเชียงใหม่แค่ไหนครับผม
ก็จริงๆแล้วจะมันสองขานะครับถ้าทางผู้ประกอบการเนี่ยคือผู้ประกอบการตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตัวเป็นอย่างมากเกี่ยวกับการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนนะครับตามแผนแล้วเนี่ยก็คือเราทำได้ตามแผนทุกอย่างนั่นแหละเรื่องของการ เพิ่มจำนวนของผู้ประกอบการที่ได้ชาและก็ชา plus นะครับก็อย่างที่เราทราบแล้วชาคืออะไรชา plus เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะครับตอนนี้ชา plus แล้วขึ้นจำนวนของโรงแรมเพื่อไปอยู่สู่การจองให้ผ่าน Thailand Pass เนี่ยทางเชียงใหม่ก็มีนะครับอันนี้ ถ้าถามว่าตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับ ยอดเนี่ยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันนี้เนี่ยถ้าเป็น นักท่องเที่ยวที่บินเข้ามา สู่เชียงใหม่จริงๆเนี่ยอยู่ในจำนวน127คนนะครับ แต่อันนี้มันเป็นณวันนี้นะครับแต่คราวนี้จำนวนเที่ยวบินเนี่ยที่เช่าเหมาลำมาเนี่ย ที่มาลงที่เชียงใหม่โดยตรงเนี่ยนะครับเริ่มเนี่ยวันแรกเลยเนี่ยตั้งแต่วันที่5แล้วนะครับและจะรันไปเรื่อยๆจนถึงตอนนี้มันมีแผนแล้วนะครับแล้วมียอด booking มาแล้วนะครับวันที่5พฤศจิกายนจนไปถึงวันที่4มีนาคม2565เนี่ยนะครับจำนวนเที่ยวบินทั้งหมดที่จองเนี่ยมี55เที่ยวจาก4สายการบินนะครับก็คือ Jeju Air นะครับ Korean Air แล้วก็ Asiana นะครับแล้วก็ Jin Air นะครับจำนวนที่นั่งนะครับก็คือ 12,510 ที่นั่งนะครับ วันพักเฉลี่ยเนี่ย6วันเพราะว่าเราใช้ฐานแพ็กเกจกับแพ็กเกจที่เอเจนต์ขายทางเกาหลีนะครับ ก็เฉลี่ยเนี่ยประมาณ6วัน5คืนนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ย ต่อวันนะครับตกเฉลี่ย 10,000 บาทนะครับรวมแล้วเนี่ยก็มีประมาณการรายได้อันนี้คือจากททท.ส่วนกลางนะครับประมาณการรายได้เนี่ยที่ได้จาก โปรเจกต์เนี้ยนะครับรวมแล้วนะประมาณ600ล้านนะครับ 480,000 บาทนะครับอันนี้คือเฉพาะเที่ยวบินที่มาจากเกาหลีโดยตรงที่บินเข้าตรงเชียงใหม่นะครับยังไม่นับว่าถ้าจะมีเที่ยวบินอื่นอีกนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยจะมี เดือนธันวาคมเนี่ยประมาณการว่าวันที่7ถึง11เนี่ยนะครับจะมีนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียบินตรงเข้ามาถึงเชียงใหม่เนี่ยก็มี127แพ็คโดยประมาณนะครับซึ่งก็ คึกคักครับถ้าเทียบกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับผม ทีนี้อยากจะให้ช่วยอธิบายเกี่ยวกับ เรื่องของCharming Chiang Mai นิดนึงครับ
ครับ
Charming Chiang Mai เนี่ยดูเหมือนว่าเราได้ยินคำนี้มาถ้าผมติดตามข่าวน่าจะตั้งแต่ประมาณสงกรานต์หรือก่อนหน้านั้นมาแล้วที่มีโครงการนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับ ครับ
ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีการโปรโมทเรื่อง Charming Chiang Mai เนี่ยให้เป็น Sandbox คล้ายๆกับ ภูเก็ตแล้วก็พังงากระบี่สมุยอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้เนื่องจากว่ามีการเปิดประเทศ1พฤศจิกายนแล้วนี่ไม่ทราบว่าเรื่องของ Sandbox เดิมกับ1พฤศจิกายนนี่มัน เรื่อง Sandbox ยังมีอยู่ไหมฮะหรือว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรครับ
คือ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ ก็คือณตอนนี้ ทาง ส่วนกลางเนี่ยนะครับ ปรับ นะครับ Charming Chiang Mai เนี่ยก็คือในโปรเจกต์หนึ่งที่จะต้องทำการเปิดประเทศนั่นแหละ นะครับเปิดรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับณตอนนี้ มันมีการที่เราเรียกว่า Test and Go นะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยจาก 63 ประเทศ ที่เป็นได้ถูกกำหนดไว้เนี่ย ในวงเล็บก็คือ 63 ประเทศที่ความเสี่ยงต่ำนั่นแหละ เมื่อบินตรง เข้ามาในเชียงใหม่นะครับก็ต้องทำการ เทส 1 คืนแรกนะครับ รอผลใน 1 คืนนั้น เมื่อผล RT-PCR test เป็นลบหลังจากนั้นก็จะฟรีครับ free to roam คือไปไหนก็ได้นะครับอันนี้คือ วิถีปฏิบัติเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น เข้าราชอาณาจักรเลยครับไม่จำเป็นต้องเชียงใหม่ Test and Go คือถ้าท่านมาจาก 63 ประเทศนั้นนะครับที่ได้กำหนดไว้เนี่ย ท่านเข้ามาที่สุวรรณภูมินะครับจอง 1 คืนตรวจ RT-PCR test ถ้าผลเป็นลบไปไหนก็ได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ที่เราเรียกว่า Test and Go นะครับ Test and Go นี่ก็มาใช้ในจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะครับส่วนนอกเหนือจาก 63 ประเทศนั้นนะครับก็ใช้หลักการของ Sandbox แล้วกันเราพูดว่า Sandbox ก็คือถ้าบินตรง นอกเหนือจาก 63 ประเทศที่กำหนดนั้นนะครับบินตรงมาเข้าเชียงใหม่ปั๊บ ต้องกักตัว 7 วัน ทำ RT-PCR test 2 ครั้งคือใน Day 1 หรือ Day 2 และครั้งที่ 2 คือ Day 6 หรือ Day 7 ถ้าผลเป็นลบจากนั้นไปไหนก็ได้นั้นคำถามที่บอกว่ายังมี Sandbox อยู่ไหมก็มีครับนะครับแต่มันปรับเปลี่ยนตามนโยบายของศบคนะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะครับ
ครับเอ๊ะอย่างรัสเซียที่ว่าจะมาเดือนธันวานี่เข้าใจว่าไม่ได้อยู่ใน63ประเทศถูกไหมครับก็จะเป็นกรณี หรือเปล่านะครับ
มาเลเซียครับมาเลเซียขอโทษครับ
อ๋อมาเลเซีย
มาเลเซียครับมาเลเซียครับ
ครับ ครับผม ครับ แล้ว เกี่ยวกับถ้าเกิดว่าเป็น Sandbox เนี่ยเรื่องที่ว่ามาถึงแล้วก็ตรวจอยู่7วันนะครับ เกณฑ์นี้นี่ใช้กับที่เชียงใหม่และจริงๆใช้กับจังหวัดอื่นด้วยไหมนะฮะหรือว่าเฉพาะที่เป็นจังหวัดแซนด์บ็อกซ์
ใช้ 17 จังหวัดที่ประกาศเป็น sandbox นะครับ ก็คือจะมีครับ
17
17 จังหวัดที่ประกาศเป็น sandbox นะครับ
อ๋อครับครับ โอเคครับดังนั้นถ้าเกิดว่าอาจเดือนนี้เราอาจจะมีเกาหลีเดือนหน้าเราอาจจะมีมาเลเซียนะครับแต่ว่าถ้าโดยรวมๆแล้วเนี่ยคิดว่าจะมีตัวเลขการคาดการณ์นักท่องเที่ยว หรือว่ารายได้จากการท่องเที่ยวสักแค่ไหนครับถ้ารวมๆ
ครับ ครับผมคืออย่างที่ผมเรียนเพราะว่าถ้าเป็นตัว Charming Chiang Mai เนี่ยรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเนาะแล้ว whatever ที่เราพูดกันว่าเป็น sandbox เนี่ย ถ้าเราคาดการณ์เฉพาะ flight บินตรงจากเกาหลีเนี่ย มันก็600กว่าล้านแล้ว แปลว่าถ้าเผื่อว่ารวม flight อื่นๆที่ททท.สำนักงานต่างประเทศทำการตลาดเนี่ยแล้วดึงเข้ามาได้ก็แปลว่ามันต้องมากกว่า600ล้านเนาะนะครับคิดตัวเลข ได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือที่เกี่ยวกับ Sandbox Charming Chiang Mai นะครับการรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ อันนี้คือเราไม่รวมกับนักท่องเที่ยว domestic นะครับถ้ารวมเนี่ยคือก็จะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
หรือว่ามีคาดการณ์ เรื่องของ Domestic ด้วยไหมครับว่าน่าจะคึกคักแค่
ครับผมในส่วนของ domestic เนี่ยเรามีตัวเลขจากทาง กระทรวงอยู่แล้วนะครับว่าถ้า ช่วงมกราถึงตุลานะครับตัวเลขถึงตุลาเนี่ยมีผู้มานักท่องเที่ยวนะครับประมาณ2.5 ล้าน นะครับ2.5 ล้านรายได้หมุนเวียนเนี่ย22ล้านบาทนะครับแต่ถ้าเฉพาะ sharing ของช่วง high season คือช่วงของตุลาคมเราลองโฟกัสไปที่ตัวเลขของตุลาคมเนี่ยมันจะมี sharing เนี่ยจาก2จาก range จากระยะเนี่ยมกราถึงตุลานะครับแต่ถ้าเรามองแค่ตุลาเนี่ย500,000คนนะครับรายได้หมุนเวียนเนี่ย 4.5 ล้านบาทนะครับดังนั้นทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าถ้าช่วง high season เนี่ยตุลาถึงธันวาเนี่ยแน่นอนครับไม่ต่ำกว่า1.5 ล้านแน่นอนรายได้ก็ 15,000 ล้านบาทนะครับเพราะว่า positive point ที่เราดูเนี่ยมันคือเราดู การคาดการณ์จาก flight ที่มากขึ้นนะตอนนี้ ต่อวันเนี่ยประมาณ 35-40 flight นะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเฉพาะที่ ท่าอากาศยานเชียงใหม่นะครับก็ตกวันละ 4,000 คนที่เข้ามา ถ้ารวมกับเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มาทาง ยานพาหนะอื่นอีกขับรถมาเองหรือว่ามาทางรถไฟเนี่ยก็จำนวนก็จะ plus ขึ้นมาอีกนะครับ
ครับผมครับแล้วเกี่ยวกับ เนื่องจากว่าผลกระทบโควิดเนี่ยนะครับก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวนี่ก็ลดลงไปนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ก็กำลัง มีนโยบายต่างๆเนี่ยครับทีนี้อยากจะสอบถามเกี่ยวกับว่า นโยบายของภาครัฐที่มีการช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยครับตอนนี้คิดว่าประเมินว่ามีความเพียงพอไหมธุรกิจสามารถเข้าถึงได้ไหมอย่างนี้ครับ
ครับ ครับมันจะมี สองส่วนนะครับการกระตุ้นโดยภายในของจังหวัดเองนะไม่ว่าจะมาจากทางภาคส่วนของจังหวัด เทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับในส่วนต่างๆเนี่ยคือพยายามกันเต็มที่ครับว่าตัวททท.เองด้วยนะครับก็พยายามที่จะทำตลาดไม่ว่าจะไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอีเวนต์หรือเรื่องของการจัดกีฬาหรือเรื่องของอะไรต่างๆนี่ผมยกตัวอย่างว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นตอนณช่วงนี้ตอนที่จะหยุดเนี่ยงานยี่เป็งเนี่ยเรามีงานยี่เป็งประจำปีนะครับจัดโดยอบจ.วันที่ 17-19 ที่สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ อีกงานหนึ่งจัดโดยเทศบาล นครเมืองเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็ บูสต์จำนวนนักท่องเที่ยวด้วยการตกแต่งพื้นที่ของเมืองนะครับ มีบริเวณประตูเมืองนะครับแจ่งต่างๆข่วงประตูท่าแพสะพานต่างๆคือตอนนี้ตกแต่งสวยมากนะครับก็ นี่ครับก็เลยเรียนว่าในส่วนของภาครัฐและภาคเอกชนภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยก็พยายามทำกันเต็มที่เพื่อดึงนักท่องเที่ยว อีกหนึ่งภาคส่วนที่มาจากทาง รัฐบาลนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นโครงการเที่ยวด้วยกันอย่างนี้ครับตัวยอดเนี่ยสะสมของประชาชนที่สมัครเข้ามาเนี่ย9ล้านคนนะครับ ยอดสะสมของผู้ประกอบการเนี่ย 9,000 รายนะครับคิดเป็นมูลค่าค่าใช้จ่ายเนี่ยนะถึงทุกวันนี้นะครับก็คือ 4,300 ล้านบาทนะครับตัวเลขตรงนี้เป็นตัวเลขจากกระทรวงนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่า ทั้งสองฝั่งทั้งโปรเจกต์ใหญ่ของรัฐบาลแล้วก็ในตัวโปรเจกต์ของเชียงใหม่เองก็จะต้องสอดคล้องกันไปแล้วก็ทำงานกันไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวแล้วก็สร้างบรรยากาศดีๆให้กับในช่วงของ high season นะครับ3เดือนนี้
ครับอย่างเที่ยวด้วยกันที่ได้ท่านได้กล่าวถึงนะครับคือ มีผู้ประกอบการที่เข้าร่วมเนี่ยอย่างที่ท่านได้แจ้งว่าประมาณ 9,000 รายเนี่ยจริงๆถือว่า
ครับ
น่าจะมีมากกว่านี้ไหมครับผมอย่างเช่นว่าบางทีเวลาที่เราจะไปเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยเราจะพบว่า ถ้าเป็นโรงแรมหรือว่าร้านอาหารที่ขนาดใหญ่นิดหนึ่งเนี่ยก็มักจะเข้าร่วมโครงการแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล็กลงมาหน่อยเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ค่อยเข้าร่วมโครงการอันนี้ไม่ทราบว่า
ครับ
เป็นเพราะเหตุผลอะไรยังไงหรือเราจะมีแนวทางส่งเสริมยังไงครับผม
เหตุผลผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการ กังวลนะครับว่าอาจจะสมัครยากหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งทางท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดและก็กระทรวงและก็ททท.ก็หารือในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็พยายามที่จะ เชิญชวนนะครับให้ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ เข้าร่วมโครงการ ในจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นเนี่ยวันนี้เนี่ยณปัจจุบันนี้ครับหลังจากที่ประชุมกับท่านเสร็จเนี่ยครับผมก็ต้องไปคุยกับทางผู้ประกอบการรายย่อยที่คูเมืองเชียงใหม่นะครับทั้ง15ชุมชนเพื่อเชิญว่ามีติดขัดอะไรตรงไหนมีอะไรที่ต้องการให้ทางภาครัฐเนี่ยลงไป support ตรงไหนบ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องฟังเสียง voice ของเขาด้วยว่าติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ
ครับถ้าประเมินเป็นตัวเลขกลมๆคร่าวๆจะพอประเมินได้ไหมครับว่าใน 100% ของผู้ประกอบการเนี่ยเขาเข้าร่วมโครงการอยู่สักประมาณ สักกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าในเชิงจำนวนผู้ประกอบการอะนะครับ เรียกว่าถึงครึ่งไหมอย่างงี้ครับ
ถ้าถามว่า ถึง ครึ่งของเฟสที่ผ่านมาหรือเปล่าถึงครับ คือเลยเฟสที่ผ่านมาอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า จะไป แตะตรงไหนนี่คือ ยังตอบไม่ได้เพราะว่าต้องประเมินสถานการณ์แล้วก็ทำการประชาสัมพันธ์เนี่ย
ครับ
ไปตามสถานการณ์เพราะว่าในปีที่แล้วก็ไม่ได้โควิดหนักขนาดนี้เนาะร้านค้าเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีการโอเปเรตอยู่หรือเปล่าอันเนี้ย ที่มันเป็นการ
อืม
แก้ปัญหาไปด้วยอ่านสถานการณ์ไปด้วยนะครับก็เลย ตอบได้ครับก็คือว่าจำนวนเนี่ยมันไม่ได้ด้อยไปกว่าในปีที่แล้วแต่เพียงว่า
ครับ
จำนวนมันอาจจะยังไม่อยู่ในเป้าที่เราได้ตั้งเอาไว้ก็ยังต้อง work out ต่อนะครับครับ
ครับ ครับ แล้วในแง่ของความพร้อมของผู้ประกอบการเนี่ยครับคือเนื่องจากท่านก็ เหมือนกับว่า มีประเด็นว่าบางทีผู้ประกอบการอาจจะทำให้เราไม่ทราบจำนวนยอดผู้ประกอบการที่แท้จริงเพราะว่าอาจจะปิดไปบ้างอะไรไปบ้างเนี่ยนะครับทีนี้ความพร้อมในการที่จะเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเพราะตอนนี้เราก็เหมือนกับว่าเริ่มที่จะเปิดประเทศแล้วก็ต่างๆเนี่ยนะครับจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเนี่ย ความพร้อมคิดว่า มีแค่ไหนครับคือ เสียงที่เราได้ยินมาเนี่ยบางที ถ้าร้านที่เปิดกลับขึ้นมาใหม่ได้ครับบางทีก็ดูเหมือนว่า พนักงานเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณภาพการให้บริการเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมด้วยความที่ ปิดไปนานบางทีเจ้าหน้าที่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นประเด็นในเชียงใหม่ไหมครับแล้วเรามีแนวทางอะไรยังไงไหมครับ
อันนี้ความไม่พร้อมผมบอกได้เต็มที่เลยว่าเชียงใหม่เนี่ยพร้อมครับ โดย nature ของ tourism business ของเราเนี่ยคือมันพรีเมียมมาก มาและโดยที่เป็นคน การประกอบธุรกิจในเชียงใหม่เนี่ย ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากครับด้วย nature ของเราอยู่แล้วเนี่ยขอมีนักท่องเที่ยวเถอะ ผู้ประกอบการผู้ให้บริการทุกวันเนี่ย พร้อมอยู่แล้วครับเดินไปถามตรงไหน sentiment เขาคือขอให้มีนักท่องเที่ยวเถอะ อย่างที่เราเห็นกันไม่ว่าจะเป็นกาดตลาดอนุสาร ไนท์บาซ่าเนี่ยขอให้มีนักท่องเที่ยวเถอะการบริการในระดับมืออาชีพเหมือนเดิมนะครับ การบริการการ provide product tourism product ทุกอย่าง ผมว่าจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ ถ้าเรามองในแง่นอกเหนือจาก งานบริการนะครับถ้าเรามองในแง่ของแหล่งท่องเที่ยวมีความใหม่ครับมีความสดเชียงดาวอย่างเงี้ยเพิ่งได้ชีวมณฑลมาเป็นอันดับหนึ่งยูเนสโกลงชื่อว่าเป็นชีวมณฑลเนี่ยครับ การนอกเหนือจากการบริการซึ่งกลับมาได้แน่นอนอยู่แล้วถ้านักท่องเที่ยว เทมาเนี่ยทางเชียงใหม่พร้อมอยู่แล้วยิ่งมากไปกว่านั้นก็คือแหล่งท่องเที่ยวที่พร้อมมากกว่าเดิม นะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวในส่วนอื่นๆพร้อมครับพร้อมมากนะครับ
ครับผมแล้ว ในแง่ของนโยบายที่ภาครัฐช่วยในเชิง สินเชื่อเนี่ยครับไม่ทราบว่า อันนี้มีประเด็นไหมครับผมว่าเข้าถึงไหม
อันนี้ไม่ทราบครับอันนี้ไม่ทราบครับผมครับ
ต่างๆโอเคครับงั้น
เรื่องตอบตรงๆก็คือว่า part ของททท.ไม่ทราบจริงๆนะครับ
ได้ครับถ้างั้นอาจจะขอย้อนไปนิดหนึ่งว่า เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่กลับมาเนี่ยครับคือเดิมเนี่ยเข้าใจว่านักท่องเที่ยวที่ไปเชียงใหม่เนี่ยจำนวนมากก็เป็น จีนใช่ไหมครับตอนนี้จีนก็อาจจะชะลอๆไปทีนี้ไม่ทราบว่าโครงสร้างของนักท่องเที่ยวมีการเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนและจะกระทบกับหมายความว่าจะทำให้
ครับผม
จะเกี่ยวกับเป้าจำนวนการท่องเที่ยวหรือว่าการปรับตัวอะไรไหมครับผม
ผมว่านี้เนาะว่าเพราะว่า product ของเราอ่ะมันขายค่อนข้างชัดเจน มันก็เหมือนกับว่านักท่องเที่ยวเขารออยู่แล้วแต่จีนเนี่ยไม่มานะไม่ใช่เพราะเรา มันเป็นฝั่งของเขานะครับทางจีนยังไม่ได้ปล่อยมานะครับถามว่ากระทบไหมกระทบครับแต่ solution มันคงไม่ได้อยู่ที่ทางฝั่งเราฝั่งเดียวเนาะ ก็โครงสร้างนักท่องเที่ยวจะเปลี่ยนไหม โดย nationality อันเนี้ย ผมคาดว่าถ้ามันเปิดจริงๆแล้วเป็นหลังโควิดแล้วเนี่ย by nationality อ่ะคงไม่เปลี่ยนเพราะว่าเขาก็คงมีความชอบในความเป็นเชียงใหม่เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนน่ะคือตัวเรามากกว่า ผมตอบได้ 100% เลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวเราคลีนขึ้นบริการของเราอัปเกรดมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น hygienic การบริการเพื่อนักท่องเที่ยวควบคู่ไปกับการบริการทางสาธารณสุขตรงนี้เราอัปเกรดขึ้นมากกว่า2ปีที่ผ่านมานะครับดังนั้นคำตอบที่ท่านถามก็คือ
อืม
โครงสร้างนักท่องเที่ยวเปลี่ยนไหมผมว่าไม่เปลี่ยนเพราะว่าเขาชอบเชียงใหม่ตรงไหนเขาก็คงชอบเหมือนเดิมนะฮะแต่โครงสร้างของเราเนี่ยเปลี่ยนเราต้องปรับตัวตามไอ้โควิดตามลักษณะของพฤติกรรมท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไป นะครับรบกวนขอเป็นคำตอบสุดท้ายได้ไหม
ครับ อ๋อได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
งั้นอาจจะขอให้ช่วยสรุปเลยครับเป็นคำถามสุดท้ายครับว่า Key Success ครับของการท่องเที่ยวเชียงใหม่ครับ
นะครับ ก็ผมคิดว่าถ้าเป็น Key Success ระยะสั้นเนาะระยะสั้นเนี่ยระยะแค่ High Season เนี่ยผมคิดว่าความร่วมมือของภาครัฐแล้วก็ภาคธุรกิจเอกชนสมาคมสภาต่างๆนะครับของเรานี่มีสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือและสมาคมอีกหลายๆอย่างเนี่ยคือร่วมมือกันเพื่อสร้างสิ่งที่ดึงดูดแล้วก็สามารถตอบโจทย์แล้วก็ พุ่งเป้าไปที่ target ของนักท่องเที่ยวได้นะครับเช่นทำเทศกาลต่างๆนะครับอันนั้นหรือว่าทำสภาพของเมืองสภาพของการบริการให้ดียิ่งขึ้นนะครับอย่างที่ผมเรียนคือควบคู่ไปกับสาธารณสุขนะครับ ตรงนี้คือ Key Success ของเราคือความร่วมมือนะครับ2คือ การ ถ้าพูดให้ง่ายๆหน่อยคือมันจะมีช่วงหยุดยาวตรงนี้ถ้าดีกับเชียงใหม่มากเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย แม้แค่2วันหรือว่า3วันเนี่ยช่วงวันปิยะเนี่ยเราได้นักเที่ยวประมาณ 60,000 นะครับถ้าเรามีตัวนี้ มีหยุดยาวเนี่ยผมว่า high season เนี่ยเชียงใหม่นี่สามารถกระโดดได้เลยกระโดดโลดเต้นได้เลยนะครับ Key Success ของเราอีกอันก็คือสภาพอากาศครับนะครับอันนี้เราก็มีคณะกรรมการที่จะควบดูแลเรื่องเกี่ยวกับฝุ่น PM 2.5 ซึ่งจริงมันอยู่หลัง High Season นะครับช่วง High Season นี้ผลบวกของเราที่เป็น Positive ให้กับเรานี่คือสภาพอากาศที่ดีนะครับสภาพอากาศหนาวเย็นนะครับบนยอดดอยนี้ตอนนี้เป็นตัวเลขตัวเดียวแล้วครับนะครับ7องศา8องศานะครับเป็นตัวเลขตัวเดียวแล้วนะครับ ดอยอื่นๆม่อนอื่นๆนะครับม่อนแจ่ม ห้วยกุ๊กกับพวกนี้คืออากาศดีทั้งนั้นนี่คือ เขาเรียกว่า จุดแข็งของเรานะครับที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวต่อไปแล้วก็มั่นคงยั่งยืนนะครับส่วนนี้ผมเสริมเลยว่าคือจุดที่เป็นจุดเรื่องท้าทายของเราก็ยังไม่พ้นในสิ่งที่จะต้องเป็นในเรื่องของ โควิดนะครับแล้วก็การที่จะได้รับการผ่อนคลาย นะครับจากทางภาครัฐนะครับว่าเชียงใหม่จะผ่อนคลายในจุดไหนบ้างอย่างไรบ้างแต่ในส่วนของ ตัวเชียงใหม่เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหรือหน่วยงานภาครัฐเอกชนต่างๆเนี่ยก็คือช่วยกันทำตรงส่วนนี้อยู่แล้วเพื่อให้เชียงใหม่เนี่ยหนึ่งคือโควิดเนี่ยลดจำนวนต่ำลงนะครับ2 Blue Zone หรือเขตท่องเที่ยวให้มีมากขึ้นนะครับ3คือชาและชาพลัสให้มีจำนวนผู้ประกอบการมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะครับขอบคุณครับผม